ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำ
สงครามความอร่อยกลับมาแล้วคุณผู้ชมที่รักความอร่อยทุกท่านแม้จะเกิดสถานการณ์โควิดทำให้การใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปแต่สงครามความอร่อยของเราก็ยังสร้างความอร่อยเช่นเคยนะคะให้คุณผู้ชมสามารถสร้างความอร่อยได้เองที่บ้านแบบไม่เครียดกันด้วยเสาร์นี้เชฟของเราจะนำเมนูอะไรมาประชันกันถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับคุณแบงค์กฤษฎีพวงประโยงผู้ดำเนินงานความอร่อยกันเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสงครามความอร่อยครับ สัปดาห์นี้นะฮะอยู่กับผมแบงค์กฤษฎีพวงประยงครับ และแน่นอนครับ เรานำเมนูอร่อยๆมานำเสนอท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ แต่ต้องขอบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าสงครามในวันนี้เป็นสงครามแมตช์พิเศษครับ เพราะปกติแล้วนะฮะรูปแบบรายการของเราเนี่ยจะนำผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมเครื่องเทศ และทีมพริกแกงมาแข่งขันประชันฝีมือกันทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาผมแบบนี้นะฮะ แต่ในช่วงนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าเราต้องกักในเรื่องของจำนวนคน รูปแบบใหม่ในรายการของเราจึงนำเชฟฝีมือดีสองคนมานำเสนอสูตรเด็ด มานำเสนอเคล็ดลับ สอง เมนูให้กับท่านผู้ชมด้วยกัน จะเป็นเมนูอะไรนั้นไปทำความรู้จักเชฟกันก่อนเลยครับ
และเชฟที่จะมาบรรเลงฝีมือแสดงความอร่อยกันในวันนี้ก็คือเชฟปูเชฟที่สร้างความอร่อยพร้อมกับเมนูหลากหลายส่วนคนที่จะมาแบ่งปันความอร่อยอีกท่านก็คือเชฟปึงเชฟรุ่นใหญ่ของเราที่ลีลาและฝีมือไม่แพ้ใครแน่นอน
เอาละฮะเราได้รู้จักกับเชฟสุดหล่อทั้งสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วล่ะว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรให้ทำจะมีเมนูอะไรให้หัดทำในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเมนูแรกกับเชฟปูได้เลยครับ
สำหรับเชฟปูนั้นเรื่องของฝีมือก็มีมากล้นถ้ารวมกับอารมณ์ที่ขันด้วยนั้นโอ้โห สู้ได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเมนูไทยจีนฝรั่งหรือเมนูฟิวชั่นก็ได้ครบถ้วนส่วนเมนูเชฟปูในวันนี้ได้แก่ขนมปังหน้าหมูเมนูอร่อยอร่อยจากขนมปังที่กลมกล่อมไปด้วยรสชาติของความอร่อย
วันนี้ผมมีเมนูขนมปังหน้าหมูมาฝากคุณผู้ชมทำกินเองที่บ้านก็ง่ายทำขายก็ได้เรื่องนะครับอ่าขนมปังเนี่ยมีทริคอยู่ว่าเวลาคุณผู้ชมหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องมาตากลมนิดหน่อยให้แห้งนะไม่งั้นมันทอดแล้วอมน้ำมันอ่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยสำหรับขั้นตอนการทำก็ง่ายแสนง่ายเพียงแต่เอาหมูสับลงไปในอ่างผสมนะคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไป ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยฮะ
สงครามความอร่อย Delish War
น้ำตาลทราย และ ซอสปรุงรสครับผม แค่นี้เองเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ เอาละคุณผู้ชมตอนนี้ส่วนผสมของหมูกับเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วมาดูที่ขนมปังนี่อย่างที่บอกตอนต้นนะครับเวลาหั่นเป็นทรงแล้วเนี่ยจะเป็นทรงไหนก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กกว่านี้ก็ได้นะฮะหรือว่าเป็นสามเหลี่ยมก็ได้แต่พอคุณผู้ชมหั่นแล้วคุณผู้ชมจะต้องเอามาผึ่งลมเพื่อให้มันแห้งนะครับ ถ้ามันแห้งแล้วเนี่ยเวลาเอาไปทอดเนี่ยมันก็จะไม่อมน้ำมันนะครับคุณผู้ชม อ่าทาหมูลงไป แบบนี้
Delish War.
คุณผู้ชมครับมาถึงขั้นตอนการทอดเนี่ยเวลาทอดนะครับผมจะเปิดน้ำมันเนี่ยไฟกลางนะครับแล้วก็ให้เขาร้อนหน่อยเสร็จเรียบร้อยผมก็จะคว่ำในส่วนของฝั่งของหมูลงไปก่อนนะครับ แบบนี้
Delish
ปกติแล้วขนมปังหน้าหมูที่เขาขายกันเนี่ยมันก็จะชิ้นเล็กๆนะชิ้นประมาณนี้เป็นสี่เหลี่ยมแต่วันนี้ผมทำชิ้นใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าเผื่อทีมงานด้วยทีมงานเนี่ยกว่าห้าสิบชีวิตนะครับที่ถ่ายทำรายการนี้อยู่เดี๋ยวพอถ่ายเสร็จแล้วเขาจะได้กินข้าวกันนะครับคุณผู้ชมนะฉะนั้นทำชิ้นใหญ่ๆไปเลยกินเต็มปากเต็มคำ อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมสำหรับเมนูขนมปังหน้าหมูกินคู่กับน้ำอาจาดเปรี้ยวๆหวานๆแบบนี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าอร่อยได้เรื่องแน่นอน
เมนูเชฟปูในวันนี้ได้แก่ ขนมปังหน้าหมู เมนูอร่อยอร่อยจากขนมปังที่กลมกล่อมไปด้วยรสชาติของความอร่อย
โอ้โห เมนูของเชฟปูเนี่ยน่ารับประทานมากๆ และเชฟปูก็เผยสูตรเด็ดเผยเคล็ดลับแบบไม่มีกั๊ก เรียกได้ว่าไปทำเองที่บ้านกันได้เลย แต่เรายังมีอีกหนึ่งเมนูจากเชฟปึงครับ จะเป็นเมนูอะไรติดตามช่วงหน้าครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะเรายังมีอีกหนึ่งเชฟรุ่นใหญ่นะคะ ที่หาญกล้านำเมนูความอร่อยอร่อยมาสู้ศึกสงครามความอร่อยในครั้งนี้
สงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War War.
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
กลับมากับอีกหนึ่งช่วงของรายการสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิดนะฮะ อย่างที่เราบอกกันไปว่าเรายังเหลือเชฟอีกหนึ่งคนจะประกอบเมนูอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
และเชฟที่จะมาต่อสู้สงครามได้แก่เชฟปึงเชฟรุ่นใหญ่ที่พร้อมเสิร์ฟเมนูความอร่อยตามคอนเซปต์ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำอร่อยได้นะคะทุกคน
เมนูเคล็ดลับวันนี้คือ สุกี้ยากี้เศรษฐีครับผม วันนี้ส่วนส่วนผสมก็มีกุ้งสับ เนื้อไก่สับ ต้นหอมขึ้นช่าย แครอท กระเทียม และที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้น้ำจิ้มสุกี้ยากี้สูตรกวางตุ้งตาพันท้ายนรสิงห์ครับ ก่อนอื่นผมจะเตรียมผัดไส้ไว้ก่อนครับผม ผมตั้งกระทะให้ร้อนผมก็จะใส่กระเทียมสับลงไปครับ แล้วก็แครอทสับครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่เนื้อไก่บดก่อนครับ รอไก่ผมผัดรอไก่ใกล้ๆจะสุกแล้วผมถึงค่อยใส่กุ้งสับลงไปครับ อันนี้เมนูง่ายๆครับผมไม่ต้องใช้เครื่องปรุงอะไรหลายอย่างใช้วันนี้ผมใช้เมนูสุกี้ยากี้อย่างเดียวครับผมได้ทุกรสครบทุกอย่างเลยครับ หลังจากนั้นเนื้อไก่กับเนื้อกุ้งใกล้จะสุกแล้วผมก็จะใส่ขึ้นช่ายครับ แล้วก็ต้นหอมครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตาพันท้ายนรสิงห์ครับ อันนี้เป็นเมนูทานเล่นหรือเป็นเมนู snack หรือเมนูเป็นอาหารว่างอีกทีได้ครับ อันนี้ไส้นี้ผมผัดพอสุกแล้วครับผมก็จะปิดไฟครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำมาห่อในแผ่นปอเปี๊ยะครับ อันนี้ลักษณะการผูกของผมคือผูกเหมือนถุงทองครับอันนี้ว่าผมจะใช้ต้นหอมมาผูกแทนเชือก ก่อนที่อื่นที่จะเอาต้นหอมมาผูกแทนเชือกนี้ผมได้นำไปลวกแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้เพื่อที่จะได้นิ่มถ้าไม่ลวกแล้วเอาต้นหอมสดๆมาผูกเนี่ยต้นหอมจะแตก วิธีง่ายๆก็ตักใส่ลงถุงทองเลยครับ อันนี้ผมก็จะจับจีบเหมือนธรรมดาแล้วลูบเข้ามาธรรมดาปกติครับ
สงครามความอร่อย Delish
ลูบเข้ามาสองข้างครับ วันนี้จับมุมมุมทะแยงมามาติดกันแล้วก็หลังจากนั้นก็จับจีบเข้ามาหามุมทะแยงที่ติดกันครับ แล้วก็ผูกด้วยต้นหอมครับ ถ้าไม่มีใบต้นหอมใช้ใบกุยช่ายแทนก็ได้ครับแต่ลักษณะการนำมาผูกจะต้องนำไปลวกก่อนแล้วก็มาแช่น้ำเย็นไว้ครับผม เพื่อที่เวลาลักษณะเวลาผูกนี้จะได้ไม่แตกครับ หลังจากผูกแล้วลักษณะคือ จะเป็นลักษณะคล้ายถุงทองครับหลังจากนั้นผมก็จะนำไปทอดครับ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาดเดือนจนครบ รสชาติรสมือของใครมันก็เรื่องของใครต่อไปไม่จบ อยากดังต้องเด้งต้องมาพร้อมกันรบกันที่หน้าเตาไฟ
อันนี้ผมทอดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมก็จัดลงจานเลยครับ อันนี้ผมก็จะโรยหน้าด้วยใบโหระพาทอดกรอบครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูสุกี้ยากี้เศรษฐีครับผม
และเมนูของเชฟปึงที่นำมาเสนอในวันนี้ก็คือสุกี้เศรษฐีที่เชฟเอาน้ำจิ้มสุกี้มาทำให้เมนูสุกี้เดิมๆของใครหลายๆคนเปลี่ยนไปต้องยอมเขาจริงๆนะคะเรื่องสุกี้ยากี้เนี่ย
โอ้โห ผ่านไปแล้วนะฮะกับ สอง เมนูจากทั้ง สอง เชฟฝีมือดี เรียกได้ว่าเผยสูตรเด็ดเผยเคล็ดลับแบบไม่มีกั๊กท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำเองที่บ้านและอร่อยแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าทำตามสูตรนะฮะ เอาละฮะและทั้งหมดนี่ก็คือรายการสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิดนะฮะ สัปดาห์หน้าเราจะยังมีเมนูอร่อยๆมานำเสนอท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคย สัปดาห์นี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สงครามความอร่อย Delish War War.